สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดสายส้ม เจอกับรถดำฟุโซฟุโซตะหวาน เอฟ เอ็น สองหนึ่งสองหก อ่า นี่เป็น สองร้อยหกสิบ พลังม้าโอ้ไม่ธรรมดา <laughs> ดิวลอนครับสายส้ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พลังม้าโอ้เจอหน้าดินสวยๆนี่ มีสีเหลืองนะเหมือนเหมือนทรายครับนะมันจะมีเหมือนมีทรายอยู่ ส่องไกลหน่อยพี่น้องจะได้เห็นรถดำด้วย ตัวนี้น่าจะ หก ดี สิบหก หก ดี สิบหก แต่ว่าปั๊มใหญ่เนาะ ปั๊มใหญ่ สำหรับฟุโซ หรือว่าจะไปดูกันใกล้ๆอ่ะ เวลาออกก็จะมีหนืดนิดนึงครับตรงนี้ ศูนย์จุดเก้าสอง ลูกบาศก์เมตรครับ จัดเต็มอุ้ม เอ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงเลยเนาะ เอา เออ จับตาดูน้องไหวไหม เอา เออ พุ่งมาครับ เอา สองหกครับตาหวาน เอา ผ่านครับ อ้าวมิซูบิชิพี่น้อง โอ้ดำยุคเก้าศูนย์ ทำสีมาสลอเลยครับ <laughs> เดี๋ยว จะออกบอได้ไหม <laughs> หรือว่าใส่กี่อุ้มครับ ส่งเขาได้นะหกสูบไดเรกครับ หกสูบเทอร์โบ direct injection ดิวลอนบายดูซาน ดี เอ็กซ์ สอง สองศูนย์ เอ ขีดสองครับ หรือว่าสองร้อยยี่สิบ ดินเริ่มจะแข็งแล้ว ฝนหยุดได้ สองวันครับ เปิดเอาหน้าดินออกก่อนแล้วก็เจาะเข้าไปครับ จัดนิ่มๆเลย โอ้ทรงได้เนี่ย เอฟ เอ็น ห้าสอง เจ็ด เอส สิบ speed โอ้ใส่หลอดไฟมาใหม่ซะด้วย ไม่ค่อยดังครับนะ เครื่องหรือว่าเราอยู่ไกลน้องอาจจะส่องไกล กับรถขุดสายส้ม ช่วงนี้ กลางเดือนเนาะกลางเดือนตุลาก็จะ เริ่มจะปลายฝนต้นหนาวครับ โอ้ ต้องหลบก่อนพี่น้อง เอ ใส่กะ อ๋อ อ๋อให้ถอยหลังอีก หรือออกไม่ได้ เดี๋ยว <laughs> เอา ทดสอบเกียร์ก่อน ตรงนี้จะหนืดนะพี่น้อง นี่ครับหนืด เออ เจอของหนืดแล้วครับ เดี๋ยวต้องมาทำทางแล้ว อ่ะ ดูอีกมุมหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่ง สองหกพี่น้องฟุโซมิซูบิชิ เจอกับดิวลอนบายดูซาน มัวแต่ทำทางตรงนี้นี่ ทำทางให้แน่นนะครับคอยดูว่าจะแน่นไหม เอ๊ะที่จริงต้องเปิดนะ ต้องเปิดลึกๆหน่อย <laughs> เปิดลึกหน่อยก็จะจะแข็งอยู่ครับ สองสองศูนย์ เอ ขีดสอง ก็ ดีเวลอนบายดูซาน ประกอบว่าผลิตที่ ที่จริง ที่จีนนะครับที่จีนพูดง่ายๆ Made in China รุ่นนี้ครับ ว่าเครื่องยนต์ดูซานก็ ปั๊มดูซานตัวเดินดูซานก็ นำเข้าจากเกาหลีใต้ครับ เดี๋ยวจะดูว่า เอาดูฟูโซ่กันไหมเนาะ ไหวไหม เออ โอเคครับ สบายมาก ทางแน่นแล้ว อ่ะ ทำทางก่อนไหมน้อง ทางดำ มันหนืดมันเหนียวครับ มันเริ่มจะ ขึ้นไม่ได้หรือว่าวิ่งไม่ได้ก็ต้องรถขุดต้องเปิดเปิดหน้าดินออกก่อน แล้วก็เอาดินแข็งไปปูครับ เอ๊ะ ฟังเสียงเครื่องนี่เครื่องหกสูบนะครับหกสูบเทอร์โบ Direct Injection อ่า ดี บี ห้าแปด ร้อยเจ็ดสิบห้าพลังม้าเนี่ย เออ เออ เครื่องเครื่องนี่ ก็อย่างว่านะรถใหม่ ใหม่ทั้งบอเลยพี่น้อง อ่ะ เกียร์ริ่งก่อนดันเข้าไป ขุดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ก็ต้องใช้รถใหญ่ ถึงจะคุ้มกัน เดี๋ยวดูมิตซูบิชิ ยุคเก้าสิบหน่อย หรือว่าพี่หลงครับที่เรียกพี่หลงหรือว่าเฉินหลง ก็ ตอนยุคเก้าสิบนี่จ้างเฉินหลงนะครับ ดาราฮ่องกงปัจจุบันเป็นดาราจีนเนาะ โฆษณาโปรโมทนะครับ ขายดีมาก เป็นรถที่ มีลูกอึดลูกทนเยอะครับ สำหรับรุ่นนี้ สองเพลานะพี่น้องเพลาเดียวไม่ได้กินนะ เอา ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ <laughs>